สวัสดีครับอวตาร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
ถามไปถึงก่อนชกเลยครับว่าจริงๆแล้วคู่ต่อสู้ในวันนี้ไม่ได้ถูกคาดการณ์หรือถูกประกบให้ชกแต่แรกนะครับ
ใช่ครับจริงๆจะต้องเป็นมาพุททูบีเอฟครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าผมซ้อมเพื่อไว้รองรับมาพุทโดยตรง
อ๋อ
แต่ก็มาเปลี่ยนเนื่องจากมาพุทตรวจร่างกายอะไรไม่ผ่าน
อือฮึแล้วพูดถึงเรารู้ตัวว่ามีการเปลี่ยนคู่ต่อสู้เนี่ยตอนไหนครับ
รู้ตัวเมื่อวานตอนชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วกลับมาที่พักโรงแรม
อือฮึ
เขาก็แจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ รู้เขาบอกเป็นแอนต้าผมก็ไปดูคลิปเลย
ก่อนที่เราจะเจอกับแอนต้าก็คือเราจะเจอกับ
มาพุทครับตูบีครับ
2BF แล้วนี้พูดถึงเนี่ยในความรู้สึกเราเนี่ย 2BF กับแอนต้าเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
ผมว่าแอนต้าไวกว่าทูบีเอฟครับเพราะ ทูบีเอฟยังมีหมัดดักซ้ายแต่แอนต้าเขามีหมัดชุดหมัดรัวเยอะ
อือฮึ
ผมดูคลิปเขาทั้งวันเมื่อวานก็
อือฮึ
จะดีตรงที่หมัดชุด แต่ถ้า 2-2 ขึ้นยก2เนี่ยเขาก็จะเริ่มถอยแรงถอยลงแล้ว
อืม
ก็เขาจะเป็นประจำเรื่องหมดแรงยก3
อืมอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคลิปนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่ารู้ว่าเปลี่ยนตัวผมก็ต้องรีบดูคลิปเพราะผมจะว่าใครผมต้องศึกษาคลิปก่อน
ครับ
ถ้าไม่ศึกษาคลิปมันจะเป็นบทเรียนที่ยากสำหรับ
อืม อืม แต่ครั้นี้ในเกมในฟันนี้ในไฟต์นี้รู้สึกว่าขึ้นมาเนี่ยเขาใส่เราก่อนเลย
ก็ เมาเหล้าไปหลายกักอยู่
<laughs> เมาเหล้าอ่ะ
เมาเลยเหรอ
เมาถึงก็
ยกหนึ่ง นานนะ
มองไม่เห็นครับนานๆอยู่ครับ
โอ้โห
ผมก้มด้วยผมไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้าง แต่พอลืมตาคือโดนหมัดอัปคัตหมัดชุดเยอะอยู่
อืม อืม
ก็ได้ระฆังช่วย
ตอนที่คุณเมาตอนที่โดนไปหลายกักเนี่ยในตอนนั้นนาทีนั้นเนี่ยในความรู้สึกคุณ คิดอะไรอยู่ครับ
ผมคิดว่า ยังไงก็ไม่รอดแต่ในใจนึกว่าอย่าทิ้งตัวก็พอครับ ยังไงก็ขอให้ยืนครบยก ถ้ารอดยกแรกไปแล้วยกสองผมก็จะขอบ้าน
อืมไม่รอดที่คุณว่ามาไม่รอดที่คุณรู้สึกมาคือไม่รอดคือในความหมายมันคืออะไรครับ
เพราะผมโดนอ่ะผมโดนเบอร์หมดแล้วที่
อือฮึ
เห็นก็คือหมัดสองหมัดอะเข้าหน้าแล้วแต่ก็ที่เหลือก็คือลืมเลยครับ
อือฮึ
ลืมมา มันโดนเยอะผมก็
ครับ
ลืมไปแล้ว
หลังจากหมดยกนะครับเข้าไปที่มุม มีการวางแผนอะไรเกี่ยวยกถัดไปบ้างครับ
ลูกพี่บอกว่า อย่าถอย สู้ให้เต็มที่เพราะว่าผมซ้อมมันเหนื่อยจริงไฟนี้ ผมก็สู้ให้เหนื่อยกว่าที่ซ้อมครับพอเราซ้อมมันมาเราซ้อมให้หมดแรงบนเวทีครับ มาบนเวทีเราจะได้ใส่ให้เต็มที่ครับ
อืม
ให้สมดั่งใจที่ลูกพี่คุมกับเทรนเนอร์พ่ออนุรักษ์ครับ
อืม แล้วพอขึ้นมายกที่สองครับเราเริ่มมีความมั่นใจหรือแสงสว่างอะไรเกิดขึ้นบ้างครับในยกนี้
ก็ เริ่มเดินจับทางเริ่มครับแต่เดินจับทางผมก็ยังโดนเหมือนเดิมครับผมก็พยายามจะหาจังหวะ มีลูกจับขาพยายามต่อยพยายามจะมีศอกเสริมช่วย
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ดีอยู่เรื่องศอกด้วย หมัดดีแต่ผมไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ผมก็เลยมาใช้จริงๆผมเตรียมมาสู้ได้แข้งนั่นแหละ มันเจองานเปลี่ยนด่วนก็เลยก็ต้องมีหมัดมีศอกเหมือนเดิม มันทำให้เราเหนื่อยครับแต่มันก็เหนื่อยจริงๆครับ
สัญญาณที่เราเห็นว่าเราน่าจะ ชนะเนี่ย มันอยู่ในช่วงตอนไหนครับ
ช่วงยก3ครับเพราะว่ายก2ผมว่าผมลุยแล้วก็ พอได้คืนบ้างแต่มันยังไม่ได้ดั่งใจเพราะยกแรกเราโดน มันง่ายๆก็เหมือนว่าเราโดนนับนั่นแหละเพราะเราเสียไปทั้งยกเลยครับ ยก2เราได้คืนมาแต่มันยังไม่พอดียังไม่ดีพอ
กำลังจะบอกว่ายกหนึ่งยกสองถ้ามันแบบไปกลับกันแล้วอาจจะดูเป็นรองก็ด้วยซ้ำ
เป็นรองอยู่ถึงเราทำยก 2ให้ไหนเพราะเราก็ยังเป็นรองเพราะยกแรกเราโดนเยอะเยอะเยอะเกินจริงๆครับ
ในมุมมอง รู้สึกว่าคู่ต่อสู้คลายฟันยาง บ่อย
จุดนี้ครับที่ผมรู้ว่าเขาเหนื่อยเพราะเขาคายฟันยาง เพราะว่าผมเรียนรู้จากจุดนี้มาเนื่องจากนักมวยเวลาหมดแรงชอบคายฟันยาง มันจะเป็นหลักพอเขาคายทีแรกก็ยังไม่ได้แต่พอทีที่สองผมเห็นแล้วว่า เขามีเลือดไหลตรงจมูกตรงอะไรผมก็เลยเริ่มจับจุดได้
นี่ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง ที่พอจะเห็น
สัญญาณนี้แหละครับมันจะเห็นรูชนะข้างหน้าครับ
เขาลางชนะ
มันทำให้ผมฮึดขึ้นมาอีก แบบฮึดขึ้นมาเลยอ่ะเพราะผมรู้ว่าเขาคายปัญญาขนาดนี้เขาหมดแน่นอน แล้วเราก็เดินไม่หยุดด้วยครับ
จังหวะที่เราได้นับนะครับได้จากลูกไหนครับ
พอหมัดแล้วก็สับศอกครับแล้วก็แทงตาม
โอคอมโบเลย
ใช่ครับ
สามดอกไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำแล้วผมก็ลุ้นอยู่กรรมการนับผมก็พยายามจะมองอ่ะ ภาวนาว่าอย่าให้ลุกนะลุกมายังไงผมก็ต้องโดนตีนเหมือนเดิมต้องเจ็บตัวเหมือนเดิม พอดีกรรมการจับว่าผมก็เลยโล่งอก มันกดดันเนาะเพราะเปลี่ยนผู้ชกอ่ะเดิมทีมาพูดเราก็ว่าแข็งว่าเอนต้า ผมมองว่าแข็งกว่าในเรื่องความไวด้วยมาพูดเขายังช้านะเขายังมีหมัดดักซ้ายดักอะไร ผมดูที่ไฟที่เขาต่อยกับลาฟี่หรือพวกอะไรอ่ะหลายๆคน อย่างเอนต้าน่ะ
ครับ
นี่แหละเขาก็มีหมัด ผมดูคลิปเขาชกกับยอดภูผาลาฟี่ เห็นหมัดเขาดีอ่ะ ผมก็คิดว่าจะมาแบบป้องกันหมัดที่ไหนได้เราก็โดนแต่ยกแรกเลย
คือในความรู้สึกเราจะมองว่าคู่ต่อสู้ที่เปลี่ยนมาเนี่ยมันแข็งกว่าเดิมแน่
แข่งก็เดิมครับพอเดิมทีผมรับในการซ้อมโดยเป็นมาพุทธอยู่แล้ว พอเปลี่ยนมาแอนต้าผมรู้เลยว่าคนนี้เคยต่อยกับน้องผมยอดภูผา แล้วเขาอ่ะไวจริงครับยอดภูผายังโดนน็อก ก็ไฟแรกยังแพ้น็อกยอดภูผาพัดกันนับหลายนับ ไฟสองมาน็อกยอดภูผาหมัดเขาไว ถ้าคนเนี้ยแอนต้าถ้าเขาไม่หมดแรงนะครับอนาคตเขาอะไกลแน่นอน
แต่ในมุมมองเรามองว่าแอนต้านี่อาจจะแก๊สน้อยไปหน่อยแรงน้อยไปหน่อยนะ
แรงน้อยแรงน้อยครับเขาอาจจะมาแทนก็ได้ครับแต่ถ้าเขามาเต็มร้อยอ่ะ ผมอาจจะไม่รอดก็ได้ ไม่ยกแรกก็ยกสองครับประมาณนั้น
แต่ก็สรุปแล้วเราก็ชนะในไฟนี้แถมยังได้โบนัสด้วย
ใช่ครับ
มีการวางแผนไงเกี่ยวกับโบนัสมั้งครับ
โบนัสล่ะครับ ผมก็ไปค้าขายเหมือนเดิมหาซื้อของทำกับข้าวทำของขายตลาดเหมือนเดิม ผมเป็นคนไม่ชอบเที่ยวด้วยแล้วไม่ชอบกินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ผมชอบเป็นพ่อค้าอยู่ในตลาด ชีวิตเรียบง่ายดีกว่าครับโดยที่เราไม่ยุ่งยากกับใครเท่าไหร่
ขายอะไรที่ไหนตลาด
ผมขายมะนาวแล้วก็เต้าหู้ทอดปอเปี๊ยะทอดขายพวกของทอดครับ
ที่ไหน
ที่ไหน
อยู่ที่ตลาดนัดฉัตรไพลิน ปทุมธานีลาดหลุมแก้วครับ
จริงเหรอ
ก็พี่น้องที่ตลาดก็เชียร์ผมทั้งตลาดครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็
เวลามาขายลำลูกกลางนี่
อ่ะ
ได้ครับ
โอเคมะนาวกำลังแพงด้วย
มะนาวกำลังแพงครับช่วงนี้ครับ
เออ
ผมติดชกมวยอยู่ลูกค้าทำมาเยอะ
โอเค
ไม่ว่างครับขอโทษที
โอเค
แต่หลังจากไฟนี้ครับหลังจากไฟนี้ก็คือเราก็ได้โบนัสด้วยแผนการต่อไป
ครับ
สำหรับเราคืออะไรครับ
แผนการต่อไปแล้ว ผมก็ จะตั้งใจให้มากขึ้นครับ แต่อยู่ที่ว่าจะเจอใครก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ผมก็ จะซ้อมรออยู่ตลอด แต่ไฟนี้ผมชกไปที่แล้วผมก็ พักแค่อาทิตย์กว่า อายุเยอะแล้วพักนานไม่ได้เราไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนเราอายุน้อยเราพักได้เดี๋ยวนี้ มันเป็นตามอายุถ้าเราจะทำอะไรจริงมันก็ไม่ได้ดั่งใจครับ
ต้องขยันซ้อมนะ
เรา ใช่ครับเรามาเราต้องกลับมาขยันซ้อม
โอเค
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนตอน20กว่าเราซ้อมไม่ซ้อมเราก็ต่อยได้ เดี๋ยวนี้เราขึ้น30แล้ว เราต้องรู้อายุตัวเองด้วยครับ
โอเคอ่ะมีอะไรไหมอ่ะสุดท้าย
อีกคำถามอีกคำถามนะครับพูดถึง 2BF ที่เราคาดกันในวันนี้ถ้ามีโอกาสได้เจอกัน คิดว่าจะเป็นไงครับ
สำหรับ 2BF ถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะครับ ถ้าผมผ่านแอนต้ามาแล้วมาเจอ 2BF มันก็งานพอๆกันนั่นแหละครับ แต่ผมยังไม่เคยโดนของ 2BF เนาะ เดี๋ยวผมก็จะรอเจอก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะหนักแค่ไหน มันต้องโดนก่อนครับเหมือนวันเนี้ยพอโดนก่อนผมก็ตอบได้ ครับฝากถึง 2BF ถ้าเรามีโอกาสเจอกันก็ ขอให้ชกให้เต็มที่แพ้ชนะไม่เป็นไรครับมันเป็นเกมกีฬาของนักมวยอยู่แล้วครับ แล้วก็ จะทำให้เต็มที่ออกมาครับให้บอสได้ดูและแฟน มวยทุกคนได้ชมครับ
โอเคขอบคุณมากครับสุดท้ายนี้อยากให้เราครับฝากถึงแฟนๆที่ตามเชียร์เราอยู่ด้วยครับ
ฝากแฟนมวยของวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ พี่น้อง ผมในยิมแล้วก็ในค่ายมวย PK แสนชัยครับ แฟนมวยทุกคนรอบสารทิศก็ช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่และจะทำออกมาดีที่สุด ผมจะทำให้รู้ว่าอายุมวย ไม่ใช่ปัญหาครับ
โอเค เยี่ยม
ครับขอบคุณครับ
ขอบใจมาก
ขอบคุณครับ
โดนอ่ะโอเค